สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดมินมีว่านที่คนโบราณถือกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ นิยมนำมาประพรมน้ำมนต์เพื่อปัดรังควานไล่สิ่งอัปมงคลไม่ให้มาเข้าใกล้ได้ค่ะ ว่านนั้นคือว่านธรณีสาร ว่านธรณีสารมีลักษณะเป็นไม้ยืนต้น เป็นไม้พุ่มค่ะ มีใบคล้ายกับใบแค มีดอกสีแดงขึ้นอยู่ใต้ท้องใบ จัดเป็นไม้มงคลที่คนโบราณนิยมนำมาใช้ในการประพรมน้ำมนต์ โดยจะใช้ใบว่านธรณีสารชุบกับน้ำมนต์ ประพรมในงานพิธีต่างๆ เพื่อเป็นการปัดรังควานเสนียดจันไร เมื่อก่อนว่านนี้นิยมปลูกกันไว้ตามวัด ส่วนการปลูกตามบ้านนิยมปลูกไว้ตรงทางบันไดขึ้นบ้าน เพื่อสะดวกในการนำไปใช้งาน เพราะว่านนี้มีสรรพคุณทางยาด้วย คนไทยโบราณเชื่อกันว่าถ้าหากปลูกต้นธรณีสารไว้กับบ้านจะเป็นสิริมงคล ทำให้มีความร่มเย็นเป็นสุข หากว่านธรณีสารแตกกองอกงามดี จะเป็นสัญญาณที่แสดงว่าเจ้าของจะได้เกียรติยศ ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น หรือมีโชคลาภ และยังเชื่อด้วยว่าว่านธรณีสารสามารถแผ่อิทธิคุณช่วยคุ้มครองอาณาบริเวณ ให้พ้นจากมนต์ดำต่างๆได้ ช่วยปัดเสนียดจันไรไม่ให้เข้ามาใกล้หรือทำอันตรายคนในบ้านได้ค่ะ สรรพคุณทางยาของว่านธรณีสารใช้เป็นยาขับลมในลำไส้ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ โดยจะใช้รากต้มกับน้ำดื่ม และในสมัยโบราณจะเอาใบมาตำหรือว่าตากแห้งแล้วบดเป็นผง ผสมกับพิมเสนใช้กวาดคอเด็ก แก้ไข้ตัวร้อน แก้ซางต่างๆได้ การปลูกว่านธรณีสารเพื่อให้มีอิทธิฤทธิ์นั้น ให้เสกน้ำรดด้วยคาถา นะโมพุทธายะ สามจบก่อนทุกครั้ง และควรปลูกว่านธรณีสารในวันพฤหัสบดีข้างขึ้นจะดีที่สุดค่ะ ต่อมาคือว่านธรณีเย็น หรือว่านแผ่นดินเย็น ว่านนี้มีเหง้าใต้ดินขนาดเล็ก ก้านใบสีเขียว ใบรูปวงรียาว ปลายใบแหลม แผ่นใบสีเขียว เส้นกลางใบ และเส้นใบออกขนานกัน มีดอกสีเหลืองแทงออกจากโคนต้น ลักษณะเป็นช่อเหมือนกับกล้วยไม้ ว่านธรณีเย็นถือเป็นไม้มงคลตามความเชื่อของคนโบราณ หากปลูกไว้ในบ้านทำให้มีความร่มเย็นเป็นสุข ให้คุณแก่ผู้เป็นเจ้าของ ช่วยหนุนนำให้เกิดโชคลาภ เป็นมงคลแก่คนในครอบครัว ส่วนวันที่ปลูกตามความเชื่อแล้วแนะนำให้ปลูกในวันที่เป็นมงคล หรือปลูกในวันเกิดของตัวเองค่ะ สำหรับสรรพคุณทางสมุนไพรของว่านธรณีเย็น ใบและหัวกินเป็นยาดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ หรือนำใบมาตำให้แหลกผสมกับน้ำซาวข้าวหรือเหล้าขาว ใช้พอก จะมีสรรพคุณดูดหนอง รักษาแผลได้เป็นอย่างดี ว่านทั้งสองต้นนี้ ชื่อว่าว่านธรณีคล้ายกันนะคะ แต่ว่าเป็นคนละต้น ใบก็ไม่เหมือนกันด้วยค่ะ เป็นว่านคนละชนิดกันค่ะ จบคลิปในวันนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์และติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ